โอ้ยขึ้นอยู่เจ้า
งง งง
คิด
โอ้บาทเดียวทุกคนเลย ตึกลงไปมาถือกินรถอ๋อมีแต่ปลาดุกนี่
แม่งไรจัด
อ๋อโถ่
นี่นี่ปลาดุกนี่ อยู่ในนี่แห้ง
หักเงียง
แห้งบ่เป็นง่ายเลยโหลุยลายลุยลายอยู่
เอากินรถดึงออกแน่
โอ้ย ปูอยู่ในนี่มันเป็นง่ายอีก ตีนรถอันที่สองนะทุกคน ลุยลายลุยลายอยู่
ตัวนี้มันเป็นตีนหลังนะ
นี่ พี่น้องแนมเห็นบ่ปลาคอ
เว้น
อันนี้นี่ปลาคอได้พี่น้องมันโดนพื้นได้เลย ทักทายสบายดีทุกคนสบายดีตอนเที่ยงๆทุกคนเลย มื้อนี้พาทุกคนมากินปลานะกินปลาหน้าบ่อแหลมเพิ่นมื้อนี้กำลังมาฮอด กับลูกสาวเพิ่นแน่แต่ว่าทีมงานเฮามาลงปลาก่อนแหละเนาะ มีน้องชายมาลงปลาถ่าแต่บ่ฮู้ว่าได้จักโตเลยนะพากันมาก่อนซุเพิ่นนะพากันเอารถรถอ่ากระบะคอยาวมานะทุกคนเลย เดี๋ยวลงไปเบิ่งทีมงานเฮากำลังเอาปลาทางลมนะทุกคนเนาะ ได้ได้จักโต โอ้ยแหกอะไร อืม โอ้ สี่เถิกเลยบ่นี่ บ่พากันเอาผู้สาวมาเนี่ยปลาถึงมองแล้วผู้ผู้
พูดแจ้ง
ปลาตามองปลาตามอง อืม อ่ะเดี๋ยว เบิ่งบรรยากาศทุกคนเลยมื้อนี้ลงหากินปลานำกัน โอ้กลางมองกลางฮอดพี่เลยบ่นี่ฮะ ปลาถึงมองแล้วทุกคนเดี๋ยวย่างอ้อมไปเบิ่งให้น้องไส้ ย่างไปเอาอยู่นะ ปลาซิวพี่น้องเอ้ย อ้าตกถ่ายเห็นเด้ นี่นาน้ำนี่นะ เยอะเยอะเยอะอยู่ให้ตัวหัวปลาซิวแผ่นอยู่นี่ โอ้เดี๋ยวเราตะบิดนี่เราจะเริ่มต้นโดยการหาปลาใหญ่ซะก่อนนะ เดี๋ยวไปตึกแฮนำทีมงานนั่นแหละ แล้วจังค่อยพากัน คันบ่ได้อีหลีจังจังมาเอาปลาซิวนะสั่งกะเอาปลาปลาใหญ่ก่อนแล้วจังค่อยมาเอาปลาซิวทุกคนเลยให้ไปเบิ่งโอ้แซวๆอยู่ นะ ยังให้ฮอดมือเขาอยู่ ตาเขาน่ะ อ้าตัวกุ้งคือตัวใหญ่แท้
กุ้งร้ายได้ไงวะ
แล้วลงไปไล่แล้วบัด
โอ้ยขึ้นอยู่เจ้า
งง งง
คิดดีแล้วว่าเอาหมวกลงน้องนะ
จังว่านี่แหละ มันแหมด้วย
ไอ้ยัง หักใหม่คือเห็น ปกติหักมันดู
เห็นบ่ยังดูโดนะเว้ย
เฮ้มันมันสื่อนี่
เห็นบ่ยังดูโดนะ
เห็นแล้วเห็นแล้ว
ฮะ
ตบเลย
ทำแล้ว
ลงทำไม
อุ้ย
เอาผ้ามันลูกพง
โอ้โห
ฮะ ผ้ามัน มาผ่าเฮ้ย
ยังจำอยู่
เฮ้ยเฮ้ยเอากูอำดูปลาในคอน
อย่างเงี้ย
จักปลายังกูอำในคอน
มันอยู่ในคอนมันอ่ะ
อยู่เจไหน ฮะ
ก็จบดี
กูสิบ่ใส่แหจน
พอแล้ว
แหขาดเกินน่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวนั่ง
เอาความโล
มาบุคงบ่ได้เรื่องเลย
ฮะ เอาความโล เฮ้ย
ฮะ
ติดรถ
ฮะ
รถติดรถพอดีเลย
รถติดรถมันอยู่ในติดรถนั่นแหละ
ยอตีนรถขึ้นเลย
เดี๋ยวไล่ผมก่อน
เฮ้ย
เดี๋ยวผ้ามาเพื่อ
ต่อนะไม่มันรู้สึกตอน
โอ้ย โอ้ยมาแล้วตัวแรกทุกคน
โอ้ อย่างนั้นใส่ในชัวฟังกูฮะ
หาเนี่ยใส่ไหม
ใส่ไปดูสิ โอ้ ไปดูกองไผ่
กินปลาต่างประเทศได้ไหมนะ ปลาจีน
มากินบุหรี่ ปีพลังกาดู
ไปเป็นย่างๆอยู่ทุกคนเลยเอายังพออยู่นะในแฮเดี๋ยว
มึงยืนอยู่บนไหนกูปีพลังกามึงบ้าป่ะ
ลงไปงมมาอีกก่อนบัตรหนึ่ง เอาจับใส่เลย
เฮ้ย
โอ้โหบาทเดียวทุกคนเลย ตึกลงไปมาถือกินรถโอ้มีแต่ปลาดุกนี่
แม่งไรจัด
อ่าเถอะ
นี่นี่ปลาดุกนี่ อยู่ในนี่แห้ง
หักเงียง
แห้งบ่เป็นง่ายเลยโหลุยลายลุยลายอยู่
เอากินรถดึงออกแน่
อืม
ไปเมื่อเฮา
โอเคตัวหนึ่ง
เมื่อกินปลาเนี่ย
เดี๋ยวมาเบิ่งข้างนี่
แล้วกล้องมาถ่ายด้วยแต่ละ
อ่าโอ้หมกหินกับมันนั่น เขาเรียกเขาเรียกเขาเรียกอยู่นักหมกหินพูดหนึ่ง เอาหาเนี่ยมาใส่บันในทีมงานเฮา
หักเงี้ยหักเงี้ย
โอ้หลายเลยพี่ตัวนี้โอ้ตัวนี้ใหญ่ไว้ตัวนี้ใหญ่
อ๋อตัวนี้
จับขึ้นสิ
นี่ตัวนี้บักใหญ่ตัวนี้ คักอ๋อเดี๋ยวปลดเอาปลาก่อนทุกคนมาเลย บาทเดียว บาทเดียวแขนๆเลย โต อ่ะเดี๋ยวใหญ่มองอันนั้นทุกคนทุกคน แม่นอยู่เลยเขาเอามาแล้วปลาสองตัวนี่โยก ปลาก็รวยปลารวยมาอยู่นี่
โอเคเพราะว่ามันเข้มน้องอะไรมัน ไปได้ตัวหนึ่งนะข้างหลังระวังนะ
เออโอ้ จุบเลยเทมือเลย
เนี่ยจะไปเฮ็ดอันนั้นไปเลย
มาเบิ้งเสียงออกให้เบิ้ง
เอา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 ตัวนี้ก่อน
ทางหลังทางหลัง
นี่ตัวนึง
เห็นปะ
มันลงไปจับปัน
หมดวัน
ตามันแนมไปทางอื่นเลย
โอ้
เห็นป่ะ
โห เรียบร้อย เอา หมดแล้ว
ขึ้นฟ้องโต้นะหอมจอดจอด
ย่อแฮขึ้นเลยลูก
เฮ้ย
นี่แฮนี่
ได้เลย
นี่นี่นั่น
ฮู้ <laughs> สุดยอดเลย ฮู้
ไปเดี๋ยวเก็บแฮ
ไป
งวนหมดแล้วกัน
ตุ้มขึ้น ฮู้
โอ้ตัวเดียวโอ้โห
บาดมัน
ว้า บาทเดียวสองตัว
ปลาหน่อยมาตำกระตรง ออกเลย
ออกแล้ว
โอ้มือนี่มือนี่ตั้งมานี่เลยมือนี่เลย
คู่บาทเลย
ตึกแห่สามบาท โอ้บาทเมื่อกี้นี่บริทายนะแต่ว่าถึกปลาหน่อย มันถึกปลาใหญ่
ถ่ายกันช่วงถ่ายกันถ่ายประทัดมันได้
เดี๋ยวเอาขึ้นไปเทิงมันก่อน
โอ้ใส่งามๆเลย
เฮ้ยน่าใส่เลย
ไม่ได้บ่มันแม่
ฮะ
ดึกความได้บ่
โอ้
เสียปลาในหูเบิดเลย
รุ่นนี้
ว่าดึกความได้บ่ปลาในมือมึงน่ะ
โอ้บ่รอด
โอ้
ปลาตัวเดียวในมือมึงก็ได้
สองโตโห
โอ้ถูกใหญ่ทีดิ ใส่นี่
เฮ้ยชื่อมึงเลิกเก็บมองบ่
ถือว่าสุดยอดเลยเด้น
มองน่ะคือสิบ่เอาไปได้แล้วมองน่ะ
มองบ่ได้แล้ว
มองบ่พลาดเล่ามองนะจังได้กับบ่มาทุกคนละมื้อนี้ บ่มาต้องแฮน้อยนี่แหละ
ตกใหญ่ขู่เลย เป็นขู่เลยเนาะพี่น้อง
มันอยู่เป็นคู่นะ
อืม
อยู่เป็นขู่เลย
นั่นเลย
หลุดมือลงน้อง
บ้าเบิ่ง โอ้ตัวนี้หัวมีบาดเนาะ
สงสัยถึกต้นงุ่มมาจาก
บ่นะ บาดเก่ามัน
หนวดเก้า
เรียกว่าเข้ามาหลักยิงกันคืนมาจังเนาะ
จังว่าเด้อตัวนี้โอ้
สงสัยจัก
เป็นขู่เลย
ใส่นี่ถือว่าใกล้เคียงกันเลยนะ สุดยอดเลยตัวนี้ ได้การ อ่ะ
กินแล้วนะมันไม่โตซ้ำกันเลย
สุดยอดเลย
โตซ้ำพี่แล้ว
ไปเดี๋ยวลองเบิ่งอีกจักบาทสองบาททุกคน
ไปปุ๊
เดี๋ยวเขาขึ้นไปเห็ดกินเนาะ
อืม
อีกจักบาทสองบาทขึ้นไปเห็ดกินต่อ เซาะยัง
โอ้ย ฮู้น้ำลึก ดุกลุยไปลุยมาอยู่นี่ เจออีกแล้วเฮานี่เจออีกแล้ว
กวบติดรถอีกแล้วทุกคนเลยกวบติดรถรอบสองแล้ว มันเห็นไหม มีตัวใหญ่บ่รอบ น้ำก็น้ำเลือก โอ้ย สูบประมาณแล้ว
เออกำลังตุ่ม
โอ้ยโอ้โห โอ้
ไปแบบนี้เลยได้ เอา โอ้ยกูเสียวขึ้นได้จนเมื่อย พากันจิกตีนแหใส่นะทุกคน มามาซอยกันหักเงียง โอ้ย ปูอยู่ในนี่มันเป็นง่ายอีก ตีนรถอันที่สองนะทุกคน ดูลายดูลายอยู่
ตัวนี้มันเป็นตีนหลังนะ
นี่ตัวนี้ไงคักเลย
ไหน
จนเหลือง
ใช่เลย
อ่ะเดี๋ยวเอาออกมาทุกคนบัดนี้
คุณน่ะ
โอ้ยสีสันๆหน่อยนึงหนาว
หนาวพอหนาวใครจะใครจะมันแดดได้เหมือนอ๋อทุย <laughs> คนสัมปาเลี่ยงครับว่ะ
โอ้ยสปาขังไว้
เออ
คักกะดีนี่
มันสามปีเลยเลยน้องเนี่ยครับบริเคาะมันนะ
เออ ปุ๊บปลาดุกลายเลยเนาะ
สามปี เออ
เอาหักตัวยูมาก่อนหักตัวนอกก่อนนะอย่าเพิ่งเอาออกเฮ้ย
บ่ห้องเอาออกบ่
เออเอาเอาตัวนอกก่อน
เอาเอาในแฮกก่อน
เขาเขาจะเอาประทันจะหน่อย เอาออกก่อน
ในที่มันตัดขึ้น
อืมสาม
มามาหักเงียงหักเงียงปลาดุกใส่กันเลยเด้อ หักเงียงปลาดุกใส่กัน
ตัวล่า คือว่าเขาเห็นตัวถือผ้ามาปะเออ
ถือมานะ
เอาดิเอาอีกเลย จุกอีกเลยจุกอีกเลย
ฮะ
จุกมืออีกแล้วมาผ้ามามาพัดมาลดนี่ มีดก็ได้เอามีดก็ได้มันจะง่ายกว่ากัน
ใช่ป่ะ
พันเอาเงียงมานี่
จัดการปลาดุกนำกันทุกคนโอ้ตาย อยู่นี่แหละหลายขนาด พูดตัดเงียงเลยตัดเงียงเลย ใช่เลยเดี๋ยวน่ากินแล้วบ่ ยังกำลังปิ้งฮะ ปิ้งปากหน่อยหน่อยจักหน่อยทุกคนเลย
ออกมา
ก็สิได้ก้อยทุกคนเลย
ไปแล้ว
ยังอยู่ ยังอยู่สองตัว สองตัวสุดท้าย อืมเอา
คือตบกับมือปรับ
เอาเบิดบัดนี้
ไหนทีมงานผู้เห็ดกินขา พี่น้องแม่เห็นบ่ประคอ อันนี้นี่ประคอได้พี่น้องมันโดนพื้นได้เลย โอ้สูตรนี่โหดเนาะสุดยอดเห็นเนาะ โอ้คักคักคัก เอาปลาพี่ก็คั่วไว้ในแล้วมันบ่ อืมเดี๋ยว เดี๋ยวจะหน่อยจะมาซอยมายังนะทุกคนเดี๋ยวขั้นสมขั้นยัง บ่โอ้ก้อยใช้กันเลยบ่
ก้อยกันเลยได้นี่
เออเห็ดหม้อเดียวเลยเนาะ
หมอเดียว
โอ้ตอนตอน
ตอนตอนสอนนี่ก็บ่ได้ ถ่ายเบิ่งเลยเนี่ย
เออแต่ว่าตอนนั้นปลานี่คือว่าได้การกันเลย
พอดีตอนละค่ำแล้วนะ
อ๋อตอน ขนาดตอนปลาเนี่ยเขาเป็นตอนซีนพวกนี้สี่คูณสี่เลยแล้ว โหดขนาดเนาะ อันนี้กระดูกมันปิ้งกันเนาะ ปลาดุกเด้ จะปิ้งเลย ไผ่กับเราไปทานเลยมามา ปลาดุกล้วนๆเลยทุกคนเลย โอ้โหตัว
งามงามเลย
ปลาคอตัวนี้เนาะฟิลึกอีหลี
ผลงานรวมของมันปลาดุกนี่เน้นๆเลยนะปลาดุกนะมัน
แต่ว่า เออฟิลึกอีหลี อันนี้อันนี้ของของโตบ่ตัวนี้ฮะ
<laughs>
โอ้ยเบิ่งแน่ของโตของเฮาน่ะ <laughs> เอาเดี๋ยว
ยายขาเลยนะ
เห็นอยู่เห็นกินกินข้าวก่อนทุกคนมานี่หนาวแล้วนะ
เดี๋ยวไปแย่ไข่หมูแดงก่อนนั่นฮะบ่ทันไปแย่ว่าสิไปแย่ก็ได้
เออเอาไปไปไปใครแนวนะ
<laughs> ผู้หิวก็หิวเลยฮะ
ไว้
เดี๋ยวไปแง่เดี๋ยวคอยสิหาปรุงอยู่อยู่พี่
เออเอาเดี๋ยวแบ่งกันเนาะ
ไปทุกคน
เดี๋ยวใส่เกลือก่อนนะไปแย่หมูแดงก่อน
อืมอัน มาแล้วมันไปคันสมมาแล้วทุกคน สมมาแดงนะ
ไปจี่เลยรถตัวนี้จี่เลย
โอ้ตัวคักคัก มาดคักกันเลยเป็นขาวมาลายอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวเขาปรุงต่อบัน
มันมีแก้วมาพริกนะ จากฟองนั่นแหละเลย อ๋อฟองนี่แก้วมาพริก แก้วมาพริกแบบพริกอีหลีนี่มีฮอดบักเล่น บักเล่นมากหนึ่งพวกนี้ สั่นกันจนเสียงดังกรอกกรอกกรอก
จัดให้ ของโตมาบ่นี่
อืม เอาละ เนี่ย บักเล่นน้อย
คนเคยผู้ไทยเพิ่นลงมือแล้วเนี่ย บ่วงบ่มีมันใช้มีดบ่ได้คน
อืมนี่นั่นแหละ
อ๋อโธ่
เอาซีมให้มึงดู
มันก็ผักเฮากันอยู่พุ่นเนาะ
เบิ่งเรื่องพริกลาย
ซีนเนี่ยมันต้องคำใหญ่เด้คำน้อยมันบ่มันบ่ว่าซีนนะ
โอ้
มันสิบ่ฮู้รสชาติ อืม
คือสิสมคัก
อือฮึ คักคักคัก รสชาติที่เข้มข้น
ชมเขาเลย อืม
ไป โอ้คักคักเขาเลย
ไป
อือฮึ ไป
แล้วสิ
เดี๋ยวพอละลงมือ
ออกไปเพื่อนมากินปลา
คักแท้
ไปจัดการจัดการ
มาทุกคนมา
กินข้าวแล้วนี่กินอีกมั้ย
ลงมือกิน ก้อยปูก้อยปลานำกันทุกคน
เขาแล้วมากินอีก
นี่ จ้าปูละปั้นเลยครับ
กินก้อยปลานั่นแหละกินปลาปลาเผากับคือโดนพื้นนี่แหละดำคือเลย คักนะ
ตามคน
มันจังสมสมกับปลาเผา
ตามคนเผาเนาะ ไม่ใช่คนเผา
นี่แหละ
เนาะ
ยังไงสายปลาคอ
อืม
อะไร
นี่นี่
คือว่า ตัวตัวใดมันบ่ได้ใหญ่ปะนี่นะ
อืม แบบแซ่บเลย
โอ้หมอนี่ บุมานปลาคอก็จะกินสายปลาคอไป
บัวได้เลยกิน
อ๋ออันนี้เป็นเทคนิคเพิ่นได้ทุกคนเลย มันเผาดำๆอยู่แต่ว่า บัดเรากินทางในมันครับก็บ่เป็นหยังนะมันก็ยังขาวคือเก่าละ แต่ว่าเพราะว่าบริเวณเกล็ดมันยังเขาก็เลาะออก ก็กินแต่ซีนมันมันขาวจนพูนสุกคักอยู่อ๋อ ทีมงาน ผู้เบากินแมว แม่นบ่ อืมนะกินข้าวตอน บ่ายๆค่อยๆหน่อยหนึ่งทุกคนเลย บ่ายๆแรงๆอืม
ไฟแรง
บรรยากาศอยู่แหละทงไฮ่ทงหน้าเฮาแถวๆนี่แหละมากินข้าวยำแรงนะ ลงเอาปูเอาปานมวนๆทุกคนเลย ก้อยปลาแล้วก็ ปิ้งปลาเผาปลานะ โอ้ทีมงานผู้เบา ผู้เบาโตนโรงเรียนมาหากินปลา กักกะลี
ตัวสำคัญ
เอาเหลือสองผู้ลูกบาดนี้ ทีมงานออกไปแล้วผมพากันลงกัน กู้มองซุเพิ่นนะเพราะว่าซุเพิ่นเอามองลงไว้แต่ว่าปลาก็บ่ได้ได้กินย้อนดอกอันในมองนะ ได้ก็ได้ย้อนตึงแหเอานะทุกคนเลย นี่ผม พากันลงเอามองลงอย่างเมียน อย่างแรง ตะเวนกำลังจิตตกดินนะทุกคนกำลังลงเริ่มลงต่ำละ อ่ะกินข้าวกินน้ำอิ่มแล้วก็จะเดินทางกลับแล้วทุกคนในบ้านนี่ถือว่ามื้อนี้มาพักผ่อนนะ หลังจากที่เอ่อ ลูกไส้ ช่วงไข่ทุกคนเลยฮะก็เพิ่นฮะก็เริ่มดีขึ้นนะกำลัง เศร้าไข่ก็พา กันมาหากินปลาพักผ่อนในจากมื้อจากใดนะ เดี๋ยวก็หลังจากนี้ก็จะเริ่ม ออกหาคลิปมาอย่างลงให้พี่น้องได้เบิ่งกันแหละบัดนี้ ก็บ่มีอย่างหลายคลิปนี้ทุกคนเลยมาพักผ่อนนะกินข้าวกินน้ำอยู่แคมป์น้องนี่แหละลงปูลงปลาเนี่ยพอๆกันใหม่คลิปหน้าเนาะทุกคนเนาะคลิปนี้ขออนุญาตลาทุกคนไปก่อนเนาะบ๊ายบาย